สวัสดีครับ โอเค วันนี้นะครับก็พบกันอีกครั้งกับผม 9Explosion ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Beowulf The Game นะครับ ซึ่ง เกมนี้ก็เก่าแล้วผมก็ไปเอามาเล่นอีกนั่นแหละ เพราะว่าไปเจอมานะครับ ก็ดูแนวการเล่นแล้วน่าจะสนุกดีก็แค่น่าจะนะครับ ยังไม่รู้ โอเค วันนี้เราจะพาทุกคนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปกับขุนพลล่าปีขุนศึก ล่าปีศาจนะครับ โอเค ที่ผมเล่นเนี่ยที่มีให้มีคนรีวิวเนี่ยเพราะว่าผมเข้าไปลองไอ้นั่นเข้าไปลองภาพนะ ลองภาพกับปุ่ม ก็ ดูกันเลยโอเค โอ้ดาบทองคำ ภาพยนตร์เรื่องนี้นี่เป็น CG ทั้งเรื่องเลยนะ หลายๆคนคงจะเคยดูมาเป็นภาพยนตร์เมื่อตอนปี 2007 มาหลังจาก 300 สปาร์ตันแค่ปีเดียวเองอะเพราะปีสปาร์ตันนี่มาปี 2006 กราฟิกก็ ไม่รู้ดิ
I, Hrothgar, master of battles, king of the Danes. I have a story for you.
I have a story for you.
Okay, Wiglaf, we get the picture. First one to reach the banner wins.
นี่ตอนนี้ รู้สึกเราจะ
Go ahead and give him a head start, Wiglaf.
อยู่กับพ่อนะฮะ
Never makes a difference anyway. Ready, steady, go!
พร้อม ไป
This time, victory's mine.
มึงขี้โกง แบร์วูฟแบร์วูฟแบร์วูฟ กระโดดไม่ได้นะครับเกมนี้ไม่มีปุ่มกระโดดแล้ว
That's the boy, Beowulf. Show them who's in charge.
Who's the hero now, Beowulf?
มึงพูดกับใครอ่ะ อ้าว สงสัยต้องไปเช็คสมองบ้างแล้วล่ะไอ้ดากดำ ก็ตูดดำปีนะครับเป็นเผาพอตูดก็ดำเหมือนกัน อันนี้รู้สึกออกคลิกขวา แล้ว ขึ้นมายังไงวะ นี่ไงโอ้นู่นไอ้เหี้ยนู่นไป นู่นแล้ว
How does it feel, Beowulf?
แล้วก็กดเมาส์3แล้ว swing at swing press stop key to drop your father อะไรตามพ่อไอ้ทันไงวะ เอาเวนิก แม่งมึงไม่สอนปุ่มอะไรเลยนี่เกมของ Ubisoft จริงเหรอวะ มันไม่ได้บอกปุ่มเลยว่าเฮ้ยต้องเป็นปุ่มนี้นะแบบเป็นรูปเป็นร่างเนี่ย ฮับ ว้าว
Ah, <laughs> what I wouldn't give to try on those mighty arms.
ไม่จีอาม เอา โอ้ มันอย่างกับสไปเดอร์แมนเลยนะ
Mighty Beowulf!
โอ้ทูโอ้โหเทวิตันเจ๋งมากปล่อยปูแตกเลย
Come on, Beowulf, keep up!
โอ้ย
You don't want to lose, do you?
Object kill the crabs ฆ่าปูกันเหรอโอเค ภารกิจนี้เราจะได้ทำร้ายร่างกายนายกกันครับโอ้โหไม่น่าเลยโอ้โหคือโอ้นี่คอมบูก็มี
Nothing like competition to hone those hero skills.
เอา มั่งเอ้ย มั่งเอ้ย โอ้ยโอ้ย ไม่แน่พวกมึงอะไรกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดดูไหนแม่งยังไม่รู้เลย โอเค พังแล้วไงอะ
<laughs> Look out!
ขำ
<laughs> Somebody will get killed.
โอ้ยเอากู ตายแล้ว
You keep it up, Brekker, my friend,
แบกู โดปูดิ
and someday you may actually beat me.
แบกู โดปูนี่ โอเคทุบทุบทุบมันทุบมันทุบมันโอเค
My arse!
เฮ้ยบ้าบ้าอ่ะ เอกคือ อีคือ Object complete kill the crab เอา ไปดื้อๆเลย
So be it, Brekker. Let's see whose grave awaits him in the open sea.
นี่
Victory alone awaits me in her arms.
If my skin bag were as big as your ego, Beowulf,
เอาไปเหรอเขา
I'd be the richest man of the Northlands.
จะแข่งกับพ่อเขานะ
Who made you king anyway?
All right, boys, enough.
โอเคหนุ่มๆ
Both choke on your pride before you even hit the water. Now line up, if you two really have a death wish.
ข้า beowulf นี่คือคำที่ beowulf ชอบพูดนะ ข้าเบวูฟ
Path to glory is brutal, let me warn you,
The lolly is brutal
but it is also so
so โอเคเรามาเล่นต่อเลย
irresistible.
กูไม่น่าข้ามคัสซีเลยอยู่ดีๆแม่งเจอยักษ์เลย ไอ้เหี้ย ฮ่าฮ่า ไม่ได้แดกกูหรอก โอ้โหแม่งดังปิ้งปังปิ้งปัง โว้ เหี้ย เอา
Come to My mighty prince, my shining hero.
อีปลาทอง นี่คือแม่ของไอ้นั่นนะฮะแม่ของเกลนเดอร์มันจะมีปีศาจชื่อเกลนเดอร์อยู่ด้วยเป็นปีศาจตัวโต
My new hero.
My new hero ว้าว Defeat the Sea Serpent อะไรเนี่ย Channel Fury you have unlocked the power of Channel Fury. Channel Fury is as deadly as it is costly. It released to bring the blind rage. โอเคใช้ ให้เพื่อนมันได้ชมใช้นะ Charge is and hold อะไรวะ Carnal Fury Key คือปุ่มไหนวะ มึงท้าให้กูงงอีกแล้ว โอ้โห that is if you even remember to get เฮ้ยปุ่มไหนวะ อ่ะมีปัญหาไงฮะ ผมพยายามกดค้างอยู่ทุกปุ่มเลยเนี่ย โอเคเราไว้มาเจอกันอีกทีตอนผมรู้ปุ่มแล้วกันนะ โอเคครับน่าจะเป็นปุ่มนี้ เหี้ยนั่นไง
Nothing can stop me now!
มันมีอะไรสามารถหยุดฉันได้เnothing can stop me now. ว้าวเย็ดแม่ม เฮ้ยมันให้กดปุ่มอะไรวะ โอ้ยเยอะเยอะ มึงอย่าเยอะดิ สัตว์มันเต็มเลยเว้ย โอ้โหมึงจะเยอะไปไหนวะ กูได้ยินเสียงเหมือนกับเรนเดอร์แมนเลย นั่นไง อ้าว เชี่ยแม่งไม่ทันว่ะ เฮ้อฮะเฮ้อเอาต่อยตัวไหนก็ได้นี่วะ
I'll crush you with my bare hand.
นี่นี่นี่ เฮ้ยปุ่มมันเร็วไปว่ะผมว่าเล่นยากกว่าเกมเนี้ยโอ้โห เอาต่อยต่อย โอเคถอย
I'll crush.
ทิมตาแม่งเลย โอเค Sea Serpent ตายหาไปตัวแล้ว ยังไม่จบกับกูวะ โหนี่ถ้าถึงเวลาเล่นจริงผมว่าคงไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนี้พลังเนี้ย ไอเซอร์ไอคาตูรี่คีเนี่ย แต่ก็ยังดีนะครับปุ่มมันเป็นเหมือนเดิมอะ
Hold still while I snap your neck.
ต่อยลูกตา เฮ้ยแทงแม่งนี่โดนเข้าไปเต็มเต็มเม็ด
No mercy!
อ๋อ โว้
My new hero.
Defeat the Sea Serpent โว้บินไปแล้ว นี่พ่อแล้วนี่วะ โอ้ท่านพ่อ เอ้า
Someday, Beowulf, you'll live in the shadow of Brecca's glory.
จั่วเป็นอะไร วะ
A hero rushes into danger fearlessly. And oh, so blind.
อ๋อเบวู โอเค ตอนนี้ก็เป็นแบบในภาพยนตร์เป๊ะเลยนะคือเราได้เริ่มเข้ามายังประเทศ อะไรวะ เยอรมันนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าดินแดนแห่งนี้มีคำสาป beowulf ก็เลยเข้ามานะครับ โอ้ยเข้ามาแบบ frame rate ตกด้วย A Demon Tempest FPS
Ah! The sea is my mother!
ขำไม่ สัตว์
This demon's tempest won't hold us out!
FPS กูตกมึงไม่รู้เหรอ
It blows from the cursed shores of Denmark.
ฮัลโหล อะไรอีกันเเนี่ย อ๋อ โฮคอมมานอะไรวะโฮคอมแมน เอา for long note โวยอีกแล้ว โอ้ โหผ่านแล้วฮะ
Get the men to work together or we're done for.
รู้แล้ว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  รู้แล้วเป็นยังไง FPS ตกขอข้ามไปนะ
Heads up, men!
โอเคหลังจากที่ทนน้ำทนฝนทนแหลกกันมานานนะอันนี้ก็ episode complete หวังว่าคงจะพ้นท่อนี้ไปเร็วเลยนะโอเค โอเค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 ไปแล้ว แหลกเหนือคำบรรยายนะครับ นี่ก็มาได้ก็มีมาตกในแสดงว่ามาถึงเยอรมันแล้ว
Long last. Land of the Danes. Make ready, warriors. Honor and glory await us in Heorot. Once we've sent the Grendel demon back to hell.
Bet the Danish women will be grateful.
โอ้โห
Garrison treasure and all for the king's need.
หำโผล่แล้วนั่นน่ะไอตัวข้างหน้าน่ะ
The King's Road, my road. Once the safest road in the civilized land,
Episode 2 เส้นทางของพระราชา
until the darkness came and none but the bravest of warriors could walk it.
ขณะที่พวก beowulf กำลังล่างเรือขึ้นมานั้น
There's the watch. Are all Thanes guarding the shores of Denmark?
ก็มี คนขี่ม้ามาหานะครับ ในหนังนะมีขี่ม้ามาหาแต่ในเกมผมไม่รู้
I don't like the smell of this, Beowulf. Explore the beach. We don't want any bad surprises.
นั่นมันอะไรนะ อะไรวะ power hero อะไรวะ hero imps Tech defense เก็บดาบเก็บดาบ เอาไหนศัตรูวะ อ๋อปูคือศัตรู พริกเชื่อมาฮะเชื่อ
This is how it's done!
เชื่อ ฮะ เฮ้ยดาบกูเฮ้ยดาบกู แม่มเย็ด
Any last words? Die to die, dog!
We'll give you everything we've got!
There's no stopping us now!
There's no stopping us now!
<laughs> ไม่มีใครจะ ไม่มีใครหยุดเราได้ ตามข้ามาสหายเอาปิดทางใจเย็น อย่าเพิ่งตามข้ามา โอเคพวกเจ้าลากเรือต่อ ไปที่ไหนวะ อ๋อแม่งไม่มีอ็อบเจกต์ให้กูด้วยโอ้โห น่าลึกซึ้ง ต้องเป็นทางนี้แน่เลย ฟันมันนั่นไงว่าแล้วไงล่ะ werewolf ไม่เคยแพ้ใคร เอา
We'll give you everything we've got!
ฮัวเชื่อมือเครือ
I fight for honor!
เฮียเฮียเฮียแม่กูโดนปูนิบแม่กูโดนปูนิบ นั่น มันอยู่ที่นั่น ตายหาซะเจ้าพวกกูบ้าเอ้า โอเค
We'll give you everything we've got.
Just try and stop us now!
Just try and stop us now!
Help me, strangers! If you are friend to the Danes, save the king's herald!
โอ้โหย Protect Wolf กาวูกา
Barbarians!
Protect Wolf กา
Denmark is overrun!
คูกาคูกาเฮ้ย โหล็อก อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอ้บัฟให้ศัตรูเอ้ยบัฟให้เพื่อนเรา
We'll give you everything we've got!
We'll give you everything we've got.
แสงจากพระเจ้าฮาเลลูยา
My thanks to you, warriors. I'm Wulfgar.
ขอบคุณมากท่านนักรบ
The song of Hrothgar's shame has crossed the sea to our shores, and beyond.
Oh, is that so? It's no shame to be accursed by demons.
It is no shame to accept my aid.
เพราะว่าดินแดนแห่งนี้เต็มไปด้วย ดินแดนแห่งนี้ มีคำสาปและปีศาจฉันคือแบร์วูฟ
I am Beowulf, and I have come to kill the monster Grendel.
ฉันมาเพื่อฆ่า ปีศาจของแก
Well then, Beowulf the Monster Slayer,
เยี่ยมไป เลยแวร์วูฟ นักล่าปีศาจ
follow me and I will lead you to my king.
แวร์วูฟเป็นชาวกรีกนะครับ
You do your people proud.
Thought no more heroes will be foolish enough to die for our gold.
For glory
Not for gold.
ฮอยฮอเลฮอเล
There, see?
ฮอ เลฮอเล
A light yet shines from the great hall of Heorot.
Come and watch my back pain.
All is not lost.
เรากูจะไปทำตามมึงมา ไอ้ควายพี่ตัง
Champion to the Dane.
โอเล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 
Odin's balls, that door must be giant craft. We're going to need to work together, Thane.
โอ้ยเฮียเฮือฮะ
Open the door, my thing!
Open the door, my family.
The door opens, my lord.
ไม่แน่เนาะ
Here we go!
แต่นี่ผมไงผมนั่งงงไงนี่อยู่ตั้งนานนะเมื่อกี้ เต็ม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 เอาเย็ดเป็ด
Keep it together, Thane!
ไอ้ควายประตูเปิดจนมึงจะเอาไข่ออกไปได้แล้ว
Door! I'm there, I'm there, Lord! Ready?
เต็ม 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 เต็มเต็มเต็มเย็ดเป็ดโอเคโอเคโอ้โห เออเปิดไปได้แล้วโอ้โหประตูแม่งบานตรงนี้มันยังลงได้ โอ้ วิ่งเลย for the kingdom แล้วใครคือ kingdom มึงเล่ามึงขี่เรือมาน่ะโอ้โห นั่นไง นั่นสินะคุณจะเป็นซากค้างคาว ทหารผู้ชมใช้ความรุนแรงของข้า ใจเย็นๆ โอ้ใจเย็นใจเย็นเอา Victory your wit เอาไปยังไงอะ ปีนขึ้นมายังไงเนี่ย ไอ้พวกเจ้า คอยข้าก่อนสิ ทำยังไงต่อไปล่ะท่านขุนนาง ท่าน กาวูอ๋อนี่ไง เขาขอโทษสำหรับความโง่เขลาของข้า
What manner of evil abounds in these lands?
เฮ้อ mother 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 mother
Any last words, dog? Die, you filthy bastard! Open the door, my friend!
Open the door, my family.
Any last words, dog?
เฮ้ยไปเปิดประตูดิเว้ย ไอ้สัตว์เกิดอยู่3คนเนี่ยโอ้โห
Die, you filthy
Show me the real.
Welcome to a Howling Abyss.
ไปเปิดประตูนู่นไป
Just say the word, Beowulf.
เท
The men will put their backs into it.
นเท นเทน เทม เทมเย็ดเป็ดเอาล้ม
Almost there.
เปิดประตูสิ
All together!
เทมเทมเทม เทม เทม แหม เล่นไปเล่นมามันก็มันดีนะโอเคโอ้โหเลือดออกเลยโอ้โห ฮุย ฮุยฮุยก็ตามกูมา อย่าพูดมาก
The stone path is the king's road.
The strong part is King's Road อุ้ยเจ้าพ่อ เจออะไรก็ดนตรีอย่างนี้แม่งเจออะไรอีกอะ นั่นใช่เสาไฟฟ้าหรือเปล่าวะนั่นอะ เสาไฟฟ้าแรงสูง โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นสายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย come back แม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Are there no thanes in this accursed place that the barbarians should have free rein to terrorize good people?
โอ้โห เราจะดับไฟทุบหม้อข้าวกัน
We'll watch the back door. Ready?
ลูกน้องของข้าเจ้าจะไม่ต้องตาย ต้องพูดว่าเจ้าจะต้องไม่ตายสินะไม่ใช่เจ้าจะไม่ต้องตาย เยอะเยอะคือ
Just try and stop us now.
There's no stopping us now! Like a mad worm!
เชอ เชอ เวทอะไรวะ
What's that? The Grendel monster?
What's that? The Grender Monster
They say it can rip a man in two with its bare hand.
We will follow you to hell.
อสุรกายเกล นเดอร์อย่างนั้นนะ
And so can I, Thane.
เจ้าเกลนเดอร์
Now grow some balls.
ข้ามาเพื่อฆ่าเจ้าเกลนเดอร์ เกลนด้วยหัวคือโอเค โอ้ขอตายอย่างเป็นเกียรติมึงจะทุบทำไม โอเคเราจะมา เอาขวาน แล้วกูได้อะไรจากกองไฟวะเมื่อกี้ สหายข้าตามข้ามา
Can it be that this Grendel slaughtered every last one of the king's thanes?
All together อยู่ด้วยกันไว้นี่แน่ โอ้โหมึงเอามือเปล่ามาสู้อาวุธอย่างกูเลยนะ โอ้ยลูกน้องเราตายไปแล้วแน่เลยคนนึง
Ready? There's no stopping us now! Just try and stop us now!
โอ้ยไหมล่ะ ลูกน้องเราตายโหงตายห่าไปเมื่อกี้ The Glender The Glender Monster The Glender Monster
Was that the monster? We're all gonna die.
Odin's balls, Beowulf. Heorot is attacked. That is no army we hear.
ไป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 
The beast must be bigger than the giants of Orkney.
Then it will spill that much more blood on our boots.
This road belongs to us!
พวกมึงยังไม่จบใช่ไหม
None shall pass!
You are champion.
All together!
โอเค
This is the end!
อะไรวะพวกบาบาเลียนไงวะเนี่ยโอ้
This is
แม่ แม่เรียกแม่ด้วยเรียกแม่ด้วยไอ้เหี้ยเอานั่นเพื่อนกูเหรอ ดูชุดก็รู้ เออเออ The people that door.
I run from no enemy.
อีคือ นี่ อะไรวะอาวุธพังเหรอ
Die, you filthy bastard! Any last words, dog?
นี่พวกมึงเนี่ยพวกมึงเนี่ยพวกมึงเนี่ยโอ้โอ้วืดวืดวืด นี่ ว่าละอาวุธพังจริงๆด้วย
Just try and stop us now!
Episode complete โอเคครับโอ้โหพบกันอีกทีใน episode หน้าดีกว่านะครับคือ ได้เวลาแล้วแหละนะครับอันเวลาสมควรที่ผมจะไปอาบน้ำแล้วไปอาบน้ำดีกว่านะเช้ายังไม่ได้อาบเลยโอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอติดตามผมใน part ที่2กันแล้วกันนะครับผม